สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยค่ะ วันนี้เป็นซิ่นเชิงยกมาให้ชมกันนะคะ4ผืนค่ะ มาดูเลยว่าแต่ละผืน สวยงามอย่างไรนะคะอันนี้โชว์ก่อนนี่ค่ะมีอยู่4ผืนนะคะ นี่ค่ะ ผืนแรกผืนนี้ค่ะ ผืนนี้ออกแบบสีใหม่สุดสวยครูคลาสสิกมาก สวยค่ะมองมุมไหนก็สวยนกบอกเลยนะคะ หัวแดงเชิงแดง แล้วก็ตัวซิ่นเป็นมุกค่ะ มุกกลมนะคะ มุกกลมก็คือยกดอกด้วยสีเขียวนะคะ แล้วก็พื้นเป็นสียืนด้วยสีแดงพุ่งด้วยสีเหลืองค่ะ น้องก็จะออกเป็นสีส้มๆนี่ค่ะ สีส้มๆ แต่สวยค่ะ ผืนนี้นกรับประกันแล้วก็ต่อด้วยเชิงลาย 12 หน่วยตัด ซึ่งสีแบบ เนี่ยค่ะ เข้ากันมาก เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ผืนนี้นกเชียร์เลยค่ะ สวยจริงๆค่ะ มีมาน้อยนะคะ ใส่แล้วก็จะประมาณนี้ เป็นงานเชิงทอยกนะคะ ทอยกเนี่ยลายใกล้ๆน้องก็จะเงาเงามีมิติเหมือนคล้ายไหมค่ะ เห็นไหมคะ นกให้ดูมีความเหลือบๆค่ะ ผืนนี้สวยค่ะ นกบอกเลย ผืนที่สองนี่ค่ะ ผืนนี้เป็นมุกขาเปีย มุกขาเปียก็คือลักษณะของเขา ก็จะเป็นมุกกลมๆ กลมๆ คล้ายๆตัว O กับตัว X กากบาทนี่ค่ะ เรียกว่ามุกขาเปียนะคะ อันนี้พื้นสีแดงค่ะ พื้นสีแดงยกดอกด้วยสีเขียวนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ น้องก็จะสวยๆแบบนี้ แล้วก็ต่อด้วยเชิงยกลายมน16ค่ะ ยกด้วยสีเหลืองทองนะคะ นี่ค่ะ ใส่แล้วก็จะสวยโดดเด่นแบบนี้ เชิงก็จะโดดเด่นขึ้นมา ต่อหัวแดงเชิงแดงเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ตัวเชิงก็จะเป็นเอกลักษณ์ของที่ศรีสัชนาลัยสุโขทัยค่ะ ก็คือ ลายมน16ที่ว่าระหว่างสีเหลืองกับสีดำนะคะ เพื่อความโดดเด่นของซิ่นนะคะ แล้วก็องค์ประกอบส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเหลืองทองค่ะ เห็นไหมคะทำให้ตัวซิ่น สวยแล้วก็เชิงซิ่นมีความสวยงามโดดเด่นเวลาใส่แล้วเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วถ้าดูไกลๆคือ เราแทบจะไม่เห็นลาย แต่เวลาดูใกล้ๆแล้วก็จะเห็นลายชัดเจนแบบนี้ดูมีเสน่ห์นะคะ เก๋ๆค่ะเนี่ยถ้าดูไกลๆก็จะเป็นริ้วๆแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าดูใกล้ๆน้องก็จะมีสองลายในผืนเดียวกันนะคะ อันนี้ผืนที่สองค่ะ ผืนที่สามอันนี้เป็นมุกเขียวใบไม้อ่อนนะคะ หรือเป็นเขียวขี้ม้าค่ะ นี่ค่ะ สวยๆ หัวแดง เอกลักษณ์ซิ่นบ้านเราคือส่วนใหญ่จะเป็นหัวแดงเชิงแดงค่ะ แล้วก็ต่อกับ ตัวซิ่นสีต่างๆนะคะ อันนี้สังเกตดูนี่สีเขียวเป็นแบบนี้แหละค่ะ เขียว สี แล้วก็เชิง สังเกตดู ตัวซิ่นแล้วก็เชิงเห็นไหมคะ ก็จะมีสีเขียวเพื่อรับกันให้มันเข้ากันนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็เล่นสีสันสดใสสวยงามค่ะ จะมีแบบสวยๆเข้ากันเป๊ะๆสวยงามแบบนี้นานๆจะมีนะคะ เพราะฉะนั้นชอบผืนไหนก็ ทักทายนกมาได้ค่ะ ทางไลน์ หรือ ทางเพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองก็ได้ค่ะ สวยๆแบบนี้มีไม่มากแล้วจะมีมาแค่อย่างละผืนเวลาทำซิ่นนะคะ แต่ตัวซิ่นอาจจะมีแต่ว่าเชิงซิ่นที่เหมือนเดิมอาจจะไม่มี เพราะฉะนั้นใครสนใจรีบทักนะคะ หรือว่า สามารถให้เราหาเชิงใหม่ต่อให้ได้ค่ะ อันนี้จะเป็น มุกแดงค่ะ มุกสีแดงบนพื้นสีดำนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะโดดเด่นแล้วก็เชิงก็จะเป็นสีแดงค่ะ อันนี้เชิงจะ เจิดจรัสแจ่มนะคะ แจ่มมากค่ะ เห็นไหมคะ ใครชอบแต่ว่าก็โทนเฉดเดียวกันเหมือนไล่สีอะค่ะ แล้วสังเกตเชิงผืนนี้ดีๆค่ะ ตัวเชิงตรงนี้จะเป็นลายสองท้องนะคะ แล้วองค์ประกอบต่างๆของ เชิงซิ่นก็จะดูอ่อนช้อยงดงามเหมือนลายไทยอะค่ะ ลายไทยโบราณนะคะ สังเกตเห็นไหมคะ แล้วมาต่อนี่ เป็นงานทอมือนะคะ เพราะฉะนั้นนกรับประกันว่าสีไม่ตก ผ้าไม่หดนะคะ สวยทุกผืนค่ะ นกรับประกันนะคะ ผ้าสุโขทัยสีไม่ตกผ้าไม่หด แล้วก็ใส่สวยนานยิ่งซักยิ่ง สวยค่ะ แล้วก็นุ่มค่ะ แล้วผ้าไม่ย้วยค่ะ ไม่เละค่ะ รับประกันค่ะ จะปูกาวหรือไม่ปูกาวก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสนใจก็ทักทายมาได้ค่ะ ราคา 1,650 บาทนะคะ พร้อมส่งค่ะ หรือว่าใครจะสอบถามเกี่ยวกับผ้าสุโขทัยยินดีให้ข้อมูลค่ะ สวัสดีค่ะ